มาจ้าวันนี้พาเพื่อนๆมากินข้าวนอกบ้านสักวัน2วัน3วัน4วันนะคะ วันนี้ก็คือเซ็นทรัลหาดใหญ่นั่นเองค่ะ ถึงโลกเบาก็หาของกินได้แล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศร้านอาหารในชั้นจีตุ้มขายของเยอะแยะมากมายนะคะ คนนี้จะสนุกมากกว่าเพื่อนเลยนะคะ มีทาง อาหารคาวอาหารหวานนะคะ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกทานได้เลยนะคะ หนุ่มควายก็มีนะคะ หนุ่มควายแต่วันนี้เสียดายค่ะของหมดแล้วนะคะ เลยอดชิมให้เพื่อนๆดู ซูชินะคะ มีหลากหลายรูปแบบ เซอร์เซตนะคะ เราก็ต้องขึ้นไปกินที่บนชั้นซี่ที่มันมีเก้าอี้นะคะ ส่วนคนนี้ก็จอดทุกท่านี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านนมร้านของเล่นนี่จอดแลหมดแล้วก็วิ่งตามมาค่ะเพราะเราไม่แวะด้วยนะคะนี่ก็คือบรรยากาศของบนชั้นซี่ค่ะ มีร้านเยอะแยะมากมายนะคะ Ruchdee ไม่ไหวแล้วต้องกินก่อนนะคะ ก็เอาซูชิมากินกันก่อน นี่ค่ะ เนื้อแท้ของบางโตยกมาอยู่ที่เซ็นทรัล ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว ทองแท้ค่ะ ทองแท้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว สูตรโบราณนะคะ มีเนื้อสารพัดเนื้อมี หน้าตาก็น่าทานเหมือนกันนะคะ ดังไม่ดังก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารายการทีวีนี้ออกมาไล่ช่องแล้วค่ะ ทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองเซ็ตกระจายต่างนะคะ ว่างนี้ก็กระจายกับ QR code กันหมดแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้เข้าห้างนานนะคะ มาถึงเขาก็พัฒนาการไปไล่สิ่งไล่อย่างนะคะนี้ค่ะคนนี้นะคะก็จะเจอคนที่มีสไตล์เดียวกันแล้วนะคะ ก็วิ่งไปวิ่งมาด้วยกันพักใหญ่หนึ่ง ในเทเรารอ กะเพราเนื้อบดนะคะ เราก็หั่นมาเห็นไข่เจียวแล้วก็สารพัดแกงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มเทแกงส้ม แกงเลียงแกงเฮ็ดอย่างสารพัดนะคะน้ำพริกปลาทูน้ำพริกลง และนี่ก็คือหน้าตาของผัดกะเพราไก่ไม่ใช่เนื้อบดนะคะของบางโตนะคะ แกงเลียงแล้วก็กะทิก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวทองแท้แล้วก็แกงส้มชะอมนะคะ แล้วก็นี่ลากนัดมีมากินข้าวค่ะ ไปยังจะหั่นไปเลยอยู่แล้ว QR code เทเลือมีตังอยู่นะคะ เราก็มาไหลคืนตรงนี้นะคะ ก็ automatic ทั้งหมดแล้วนะคะ สแกนปุ๊บตังก็ล้นมาปั๊บเลยค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกัน
Let's go!